สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณดับหน่วยบนนะคะทั้งหมด3สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับหน่วยบนนะคะปี 2567 นะคะดับเกิน 2 ปีนะคะจะเป็นดับนะคะแบบ 2 ตัวนะคะถ้าเอาไปทำเป็นปักนะคะก็จะเป็นปักหน่วยบนแบบ 8 ตัวนะคะเรามาดูกันนะคะสูตรที่1นะคะดับมาแล้วนะคะ116 งวด สูตรเราจะใช้หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่6ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก6นะเท่ากับ8ฮะ ตัวแรก8ฮะ8บวก2เท่ากับ0เราจะได้นะดับหน่วยบนฮะในสูตรที่1นะฮะ8 0สูตรที่2นะดับมาแล้ว106งวดสูตรเราใช้หลักแสนบวกหลักพัน4ครั้ง10บน3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 2บวก2เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก3นะคะ เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0นะคะเราจะได้ดับหน่วยบนนะคะในสูตรที่2นะคะก็คือ50สูตรที่3นะคะดับมาแล้ว106งวดสูตรเราใช้หลักพันบวกร้อยบน4ครั้งหน่วยบนหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก3นะคะเท่ากับ1นะคะ1บวก1เท่ากับ2เราจะได้นะคะดับหน่วยบนนะคะในสูตรที่3นะคะ ก็คือ1 2ครบแล้วนะคะทั้ง3สูตรนะคะเราจะได้ดับหน่วยบนในงวดนี้นะคะดับ8ดับ0นะคะดับ5ดับ1ดับ2นะคะ ดับ8ดับ0ดับ5ดับ1นะคะแล้วก็ดับ2นะคะสำหรับดับหน่วยบนนะคะ 3 สูตรนะคะได้เลขดับนะคะถึง 5 ตัวนะคะในงวดประจำวันที่ 16 นะคะมีนาคม 2567 นะคะถ้าตัวเลขนะคะที่ติดดับนะคะไปตรงกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะชอบหน่วยบนตัวไหนนะคะที่ไม่ติดดับนะคะก็ลองเลือกนะคะวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ